สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมะลันค่ะ
บอยครับ
ลันค่ะ
วันนี้นะครับ ดูจากของบนโต๊ะแล้ว ต้องบอกว่าน่ากินสุดๆไปเลยนะครับ วันนี้ม่วนรันอ่ะกะว่าจะทำเป็นคอนเทนต์พิเศษนะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าเราจะรีวิวเอาเนื้อที่น่ากินมากๆครับ แล้วก็มาทานห่อผักนะครับ เป็นสไตล์เกาหลีนะครับ
วันนี้นะคะเราได้สเต็กเนื้อแล้วก็สเต็กหมูสเต็กไก่เนี่ยมาจากร้านใจแอนนะคะแล้วรวมถึงว่ายังมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดอีกด้วยแล้วก็ยังมีผักเคียงที่เป็นกิมจิแล้วก็ที่เป็นเส้นชาโคพิเศษด้วยนะคะ
ครับ คือเส้นเนี้ยลวกมาแล้วด้วยนะ
พร้อมทานสามารถทานได้ทั้งแบบเย็นนะคะหรือว่าเอาอุ่นร้อนไมโครเวฟก็ได้ค่ะ
นะครับพร้อมทาน นะครับ อันนี้เป็นกิมจินะครับผม อันนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยเขียนว่าเป็นโซชอนฟิวชั่น โอ้โห
มีสูตรมีสูตร
มีสูตรด้วยนะครับ โดยที่เป็นใช้สูตรเนี่ยมาจากทางโซชอนนะฟิวชั่นกับแบบญี่ปุ่นนะครับ น้ำหนักเนี่ยถึง สี่ร้อย กรัมเลยทีเดียวกระปุกนี้นะครับ
ข้างในนี้นะคะเขาจะแบ่งเป็นถุงเล็กๆสำหรับแบบเราแบ่งทานได้เนาะบางทีเราไม่ได้แบบทานตัวกิมจิเนี่ยเยอะมากปริมาณที่เยอะมากในครั้งเดียวหมดเนาะทางร้านค่ะเขาใส่ใจมากๆเนี่ยเขาแบ่งมาเป็นถุงย่อยๆเนี่ยให้ถึงสี่ถุงนะคะแล้วก็นี่เลยม้วนร้านก็เลยแบ่งออกมาสำหรับทานวันนี้หนึ่งถุงค่ะ
ถัดมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆรันไปนะครับ อันนี้คืออะไรครับรันลุยเลย
น้ำจิ้มนะคะมีเยอะมากๆเลยให้เราได้เลือกชิมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มโฮรุโมงค่ะเป็นสูตรลับประจำตระกูลของใจแอนเลยค่ะ
ครับผมอ่ะถัดไปนะครับ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ชาบูปิ้งย่างนะคะสูตรโฮมเมดแล้วก็ไม่ห่วงเครื่องค่ะ
อ่า ต่อครับต่อต่อต่อ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มใจแอนนะคะสูตรลับประจำตระกูลค่ะตระกูลนี้ของเขาเนี่ยเด็ดมากเรื่องปิ้งย่างแล้วก็เรื่องน้ำจิ้มมากเลยค่ะ
โอ้ใช่ครับใจแอนนี่ถ้าเกิดใครเป็นคอปิ้งย่างเนี่ยจะรู้เลยว่าร้านเนี่ยมีประวัติเก่าแก่นานมากแล้วนะครับ
สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรน้ำจิ้มแจ่วสูตรมะขามนัวค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะทำเนื้อย่างนะครับ เนื้อหมูไก่ย่างห่อผักนะครับ ทานคู่เส้นชาโคกิมจิ แล้วก็น้ำจิ้มสีตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงช่วงไฮไลท์แล้วนะครับ โอเค เอาตัวเด็ดสุดก่อนอ่ะตัวนี้ครับร้านแนะนำหน่อยนี่คืออะไรครับ
โอ้อันนี้นะคะเป็นวากิว เอ สาม ค่ะตัวนี้เป็นเนื้อนะคะเป็นสเต็กเนื้อที่แบบหั่นแล้วก็หมักเครื่องเทศมาอย่างดีนะคะแล้วก็นี่ค่ะมีใบนะคะใบสมุนไพรนะคะที่ช่วยเพิ่มให้รสชาติเนี่ยอูมามิขึ้นให้รสเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็กลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมใครเคยสั่งเนื้อใจแอนมาจะรู้นะว่าเนื้ออย่างเงี้ยจริงๆสามารถสั่งได้จากหลายร้าน แต่ว่าเนื้อที่อูมามิแล้วก็ปรุงได้แบบว่า พิเศษจริงๆเนี่ยใจแอนเนี่ยถือว่ายืนหนึ่งนะครับยังไงต้องฝากด้วยอันที่สองครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นสเต็กหมูใจแอนนะคะเป็นสูตรลับของเขาเลยหมักมาพร้อมปรุงนะคะแล้วก็มีตัวสมุนไพรเหมือนกันนะคะที่จะเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมของตัวสเต็กค่ะ
ครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นสเต็กน่องไก่ spicy นะคะน่องไก่เนี่ยมาเป็นน่องเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับการหมักนะคะที่แบบเข้าเนื้อมากๆแล้วก็มีตัวสมุนไพรที่จะเพิ่มความกลมกล่อมอีกเหมือนกันค่ะ
วันนี้ก็ดูน่าสนใจมากนะครับก็เดี๋ยวมุรันอาจจะขออนุญาตเริ่มทำกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไปกันเลย โอ้ เสียงครับไม่แน่ใจว่าเสียงจะเข้ากล้องหรือเปล่านะแต่ว่า ของบอยนั่งอยู่เนี่ยคือเสียงดีมากๆนะครับ อันนี้เนื้อชิ้นใหญ่เลยนะขออนุญาตนะครับเอา นะครับ น่าทานสุดๆอ่ะเมนูวันนี้ นะครับขออนุญาตวางวางสมุนไพรไว้ข้างๆนะครับ โอ้ย โอ้อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะครับตอนรู้ว่าตอนนี้เนื้อเนื้อเริ่มเป็นมีเดียมแรแล้วล่ะนะครับขออนุญาตนะครับเอามาวางพักไว้ก่อนเนาะ นะครับ นะครับให้เนื้อมันเนี่ยเป็นลักษณะมีเดียมแรนะครับ น่าทานมากๆนะครับ นะครับตัวไก่เนี่ยก็ชิ้นใหญ่มากนะ พืดนะครับ อ้าว อันนี้เป็นตัวน่องไก่นะครับผมตอนนี้ก็ นุ่มเนื้อนุ่มน่าทานมากนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นตัวสเต็กหมูสูตรของใจแอนนะครับผมหัวหอมมากนะครับยิ่งทานคู่กับใบโรสแมรี่นี่สุดๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น
สเต็กเนื้อนะคะวากิว เอ สาม ค่ะตัวนี้
นะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มจากตัวเด็ดเราเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตอนนี้ทางร้านใจแอนโปรโมทมากๆนะครับอยากจะให้ลองเพื่อนลองโทรสั่งทานดูนะครับอ่ะนี่เราลองทานก่อนครับ นี่นะครับเนื้อแบบว่าชิ้นเต็มเต็มคำเลยนะครับผม
น่าทานมากๆเลยนะคะ
อันนี้คือเนื้อโดยที่ยังไม่ได้จิ้มอะไรเลยนะครับขออนุญาตครับ
ความฉ่ำของเนื้อนะคะ
ครับผมโอเค นะ อืม ล้ำลึกมาก ตัวนี้บอยบอกเลยว่าจุยซี่มากนะครับอร่อยมากแล้วก็
ใช่ใช่ เนื้อนุ่มหนึบแล้วแบบเคี้ยวแบบสนุกอร่อยมาก
แล้ว ครับผมอร่อยมากนะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะลองทานกับน้ำจิ้มนะคะ เอาเป็นน้ำจิ้มใจแอนละกันแล้วก็ทานกับตัว กิมจิด้วย
นะครับลองทานดูนะครับ ระหว่างรันกำลังเตรียมนะบอยก็เตรียมหั่นหมูสูตรใจแอนต่อนะครับ
นี่นะคะกิมจิ ใส่ไปกับเนื้อหนึ่งชิ้นผักหนึ่งใบ แล้วก็เส้นดำค่ะเส้นดำชาโคค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ
โอ้โห คือบอยเห็นแล้วเนี่ยมันสุดๆไปเลยอะครับ
อันนี้มีน้ำจิ้มแจ่วฮารุโมงแล้วก็สุกี้ชาบูแล้วก็ใจแอนอ่ะขอเป็นใจแอนนะคะ
ครับ
ราดลงไปนะคะ อันนี้บาดำ
น่าน่าทานมากๆนี่ครับอิชข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะนี่ฮะข้างในเป็นอย่างนี้นะขออนุญาตนะครับ
โอ้โห
อืม อืม
อันนี้เอาเป็นคำเล็ก
อืม
ๆเราลองชิมคำเล็ก
Amazing มากเอ๊ะอันนี้ Amazing มากๆนะเพราะว่า ทุกอย่างเข้ากันมากฮะ
อือฮึ
อือหือ สุดยอดครับอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
นี่นะคะพร้อมหมดทั้งตัวเนื้อนะคะผักแล้วก็กิมจิแล้วก็ตัวเส้นชาโคค่ะ
คือร้านใจแอนเนี่ยเขาขึ้นชื่อแล้วว่าเขาสามารถมีส่วนผสมอะรวมกันแล้วได้รสชาติที่อร่อยมากนะครับ
รสมันกลมกล่อมแล้วมันไม่โดดออกจากกันเลยอ่ะ
กินเนื้อวากิวไปแล้วลองดูสเต็กหมูบ้างนะครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นะครับชิมเปล่าๆก่อนนะครับอิชนะครับ อืม
กลิ่นสมุนไพรชัดมาก
นุ่มครับ
อืมแล้วเนื้อหมูเนี่ยนุ่มถึงแม้เราจะดูแบบเหมือนแบบมันสุกทั้งอันเลยใช่ไหมคะแต่ว่าไม่แข็งเลยอ่ะ
แล้วมันไม่ใช่นุ่มแบบ ไม่ใช่นุ่มแบบว่าใส่สารนะอันนี้เนื้อหมูที่คงรสชาติของความเป็นเนื้อหมู texture ได้ ค่อนข้างดีมากนะครับ
อันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มแจ่วไหม
ได้เลยได้เลยฝากร้านด้วย
ใส่พริกไปหน่อยนึงใส่กิมจิ ใส่กิมจินะ
กิมจินี่เด็ดมากนะจริงๆบอยว่า เอ่อถ้าเกิดใครยังสับสนนะว่าเนื้อกับหมูจะสั่งอะไรดีนะก็สั่งเนื้อไปเลยหนึ่งอย่างแล้วก็กิมจิไปด้วยโอ้สั่งกิมจิไปด้วยเลย
เครื่องเคียงกิมจิเส้นชาโค
นะครับสั่งไปก่อนนะ
เด็ดรับรองว่าเด็ด
นะครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
ครับ
ชูอ่า หนึ่งชิ้นเลย
ครับขอบคุณครับเมื่อกี้น้ำจิ้มใจแอนไปแล้วนะอันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะครับนี่นะครับ อืม น้ำจิ้มแจ่วที่นี่แบบว่า กลิ่นของการปรุงอ่ะมันหอมขึ้นจมูกนะครับ
อืม
พอกับแบบเจอกับ เนื้อหมูกิมจิแล้วก็เส้นดำเนี่ยเพราะว่ามันเข้ากันมากจริงอืม
ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ากันขนาดนี้นะคะเราเจอแบบสูตรใหม่ที่เรากินตัวสเต็กปิ้งย่างแบบให้อร่อยมากขึ้นอ่ะ
อร่อยมาก อืม
เดี๋ยวต้องสั่งติดบ้านไว้ตลอดเลยเนี่ย
อร่อยมากไม่น่าเชื่อเลยครับ คือปกติสเต็กไจแอนท์เนี่ยต้องบอกม่วนรันก็สั่งอยู่แล้วนะสั่งอยู่แล้วนะครับก็สั่งเป็นประจำอยู่แล้วนะแต่ว่าอาจจะมีเมนูหลายๆอย่างที่มันเป็นเมนูเกิดใหม่อ่ะที่ม่วนรันจะไม่เคยสั่งนะครับอย่างเช่นตัวสเต็กเนื้ออย่างเงี้ยครับเพลินม่วนรันยังไม่เคยสั่งมาก่อนนะครับ พอได้มาลองกินดูก็รู้ว่าอร่อยมากๆนะครับกับกิมจิแล้วก็เส้นชาชาโคด้วย นะครับ อร่อยไหม อร่อยอร่อยมากนะครับ เซตนี้นี่สุดๆ
เป็นตัวน่องไก่สไปซี่นะคะมาชิมตัวสเต็กกัน
นะครับอันนี้คือเนื้อเนื้อเลยยังไม่ชินกันเลยนะอืม อืม
เนื้อไก่นุ่มเลยเนาะแต่ไม่ใช่นุ่มเด้งเหมือนที่แบบใส่สารอะ
อืม นุ่มกำลังดี
อือหือ
อืม
ตัวหนังเนี่ยก็คือแบบเหมือนมันเอ่อหมักเครื่องเทศมาแล้วแล้วมันมีรสชาติ
เออ หนังหอมหนังหอมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าหอมมากๆครับคือวันนี้ไม่ผิดหวังเลยครับวันนี้แบบว่า ม่วนรันเนี่ยจริงทำอาหารไม่ได้ไม่ได้โปรมากนะแต่ว่าด้วยวัตถุดิบนะครับแล้วก็ด้วยน้ำจิ้มที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของการที่ เอ่อได้ส่วนผสมที่มันมันแมทกันเข้ามาปุ๊บเนี่ย คือต่อให้เราไม่ใช่โปรมากเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรากินอาหารเหมือนกับเราไปกินอาหารที่ร้านเลยนะ กินอาหารที่บ้านอย่างมีความสุขนะแต่ว่าดีมากๆนะครับ
ช่วงนี้เราอยู่บ้านกันเยอะขึ้นแล้วก็ทำอาหารกันที่บ้านเยอะขึ้นนะคะบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยสั่งสเต็กของแบบใจแอนมาติดที่บ้านไว้เลยค่ะทำเองง่ายๆเลยแค่แบบกริลบนกระทะบนอะไรเงี้ยก็แบบพร้อมรับประทาน
ใช่ครับ
อันนี้ค่ะเป็นน้ำจิ้มอะไรดีเอ่ยไก่ใช่ไหมฮารุม่งไหม
อ่าฮารุม่งครับฮารุม่ง น้ำจิ้มฮารุม่งนี่ ดูแล้วแบบ น่าทานมากๆนะครับ
อือหือ
ขอบคุณมากครับร้านนี่แต่นี่เป็นสเต็กไก่นะกิมจิเส้นชาโคแล้วก็น้ำจิ้มฮารุม่งนะครับ โอ้ อือหือ ฮารุม่งก็อร่อย
ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะสำหรับใจแอนกับน้ำจิ้มของเขานะคะ
แต่บอมอันนี้บอมเรียกไม่ถูกนะไม่ไม่รู้ว่าผสมมาจากอะไรนะฮะ
สูตรลับประจำตระกูลของเขาเลย
สุดยอดประจำตระกูลอร่อยมากนะครับ
กิมจิเนี่ยรสมาก
ก็อาจจะเป็นน้ำจิ้มอีกตัวนึงที่ต่อไปเมื่อไหร่จะต้องสั่งมาติดบ้านด้วยหน่อย คือปกติกิน เนื้อร้านใจแอนเนี่ยจะสั่งน้ำจิ้มใจแอนเป็นหลักใช่
ใจแอน นี่นะคะน่องไก่สไปซี่แล้วก็รวมกับผักแล้วก็กิมจิแล้วก็เส้นชาโคแล้วก็ตัวน้ำจิ้มฮารุโมงค่ะ
นี่ร้านชอบมากนะครับดูจากคำนะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> คำแรกแบบยังกินคำเล็กๆอยู่คำต่อไปเริ่มอร่อยเริ่มเริ่มขยายคราวนี้กินคำสุดท้ายใหญ่กว่าที่ทำให้บ่อยอีกนะ <laughs> อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยครับดีใจวันนี้ที่มีโอกาสได้ชิมเนื้อ เนื้อหมูแล้วก็ไก่จากร้านใจแอนนะครับไฮไลท์คนต้องบอกเป็นเนื้อแหละเพราะว่าเนื้อเนี่ยเขาจุยซี่มากอยู่ข้างในนะครับตัวเนื้อหมูนี่ก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับตัวเนื้อกำลังแบบนุ่มกำลังพอดีแล้วก็ตัวเครื่องเทศหอมมากแล้วก็ตัวไก่เนี่ย เนื้ออร่อยแล้วก็บอกว่าเด็ดมากอยู่ที่หนังหนังอร่อยจริงๆไม่รู้ว่าหมักอะไรมาทำไมอยู่ๆหนังไก่ถึงมีรสชาติโผล่แบบความนัวขนาดนี้ออกมาได้นะครับแล้วก็น้ำจิ้มทุกสูตรนี่เด็ดมากจริง
น้ำจิ้มสุกี้ชาบูปิ้งย่าง
โอ้มันจะแตกต่างจากน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปยังไง
อ่า
นะครับมันจะแตกต่างจากน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปยังไงครับ
ลองลองชิมดูค่ะ
นี่ แต่บอยดูจากสีเนี่ยสีมันจะออกแบบว่าเต้าหู้ยี้หน่อยนะอันนี้อันนี้คือแอบเดาแอบเดาก่อนกินนะครับเต้าหู้ยี้จีนๆโบราณหน่อยนะครับ อือหือ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่ชูรสชาติเนื้อได้ดีนะ
ลองบ้างนะคะ มันเปรี้ยวมันชูรสเนื้อขึ้น
ครับ
อือหือ
ร้านนี้แบบว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
อือหือ
ก็คงอยากจะให้เพื่อนๆได้ลองทานดูแหละนะนะครับมันเลือกทวนกันนิดนึงนะว่าเรามีอะไรทานมาบ้างนะครับอันแรกอันนี้คืออะไรครับร้าน
เป็นเนื้อวากิว เอ สาม นะคะ
ครับอันที่สองครับ
สเต็กหมูใจแอนค่ะ
อันที่สามครับ
สเต็กน่องไก่สไปซี่ค่ะ
อันนี้เนื้อนุ่มมากแล้วก็หนังอร่อยมากนะครับโอเคนะครับส่วนเครื่องเคียงครับวันนี้เรามี
เส้นดำชาโคนะคะ
มาครับอันนี้ม่วนรันก็แนะนำนะครับ
กิมจิค่ะสูตรเด็ดลับเฉพาะของที่นี่เลยค่ะ
ทานได้คู่กับเนื้อทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามีน้ำจิ้มทั้งหมดกี่อย่างครับร้าน
ก็คือน้ำจิ้มทั้งหมดสี่อย่างนะคะมีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสุกี้ปิ้งย่างนะคะแล้วก็น้ำจิ้มอาฮารุโมะแล้วก็น้ำจิ้มของใจแอนค่ะ
ครับผมน้ำจิ้มทั้งสี่อย่างนี้แล้วก็ผสมกับส่วนผสมต่างๆเนี่ยเข้ากันมากๆนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าเกิดอยากจะสั่งเนี่ยก็ขอให้ลองเดี๋ยวเรามีลิงก์ให้เนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางติดต่อไว้ให้ที่ใต้โพสต์นี้นะคะ
นะครับก็ฝากร้านใจแอนด้วยนะครับอร่อยทุกอย่างจริงๆม่วนรันแนะนำมากๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้